ถ้าไม่มีคริสเตียโน โรนัลโด และลิโอเนล เมสซี่ ใครกันบ้างจะคว้ารองเท้าทองคำยุโรป นับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันแปด ที่ ซี อาร์ เซเว่น ได้รางวัลเป็นครั้งแรก ฤดูกาล สองพันแปด ดาเดียน กีซ่า ยี่สิบเจ็ด ประตู ฤดูกาล สองพันเก้า ดิเอโก้ ฟอร์ลัน สามสิบสอง ประตู ฤดูกาล สองพันสิบ ดิดิเย่ ดร็อกบา ยี่สิบเก้า ประตู ฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด มาริโอ โกเมส สามสิบเก้า ประตู ฤดูกาล สองพันสิบสอง โรบิน ฟานเพอร์ซี่ สามสิบ ประตู ฤดูกาล สองพันสิบสาม สลาตัน อิบราฮิโมวิช สามสิบ ประตู ฤดูกาล สองพันสิบสี่ หลุยส์ โซเรส สามสิบเอ็ด ประตู ฤดูกาล สองพันสิบห้า อเล็กซานเดอร์ ลากาเซต ยี่สิบเจ็ด ประตู ฤดูกาล สองพันสิบหก หลุยส์ โซเรส สี่สิบ ประตู ฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด เอดินสัน คาวานี่ สามสิบเจ็ด ประตู ฤดูกาล สองพันสิบแปด โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ สามสิบสอง ประตู ฤดูกาล สองพันสิบเก้า คีเลียน เอ็มบัปเป้ สามสิบสาม ประตู ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ชิโร่ อิมโมบิเล่ สามสิบหก ประตู ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ สี่สิบเอ็ด ประตู ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ สามสิบห้า ประตู ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม เออร์ลิง ฮาแลนด์ สามสิบหก ประตู ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ แฮร์รี่ เคน สามสิบหก ประตู ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า คีเลียน เอ็มบัปเป้ สามสิบเอ็ด ประตู